สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีรอบค่ำๆอีกหนึ่ง ครั้งครับผม อ่าวันนี้รอกัน ค่ำๆช่วงค่ำนะฮะอากาศกำลังดีนะฮะ ไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับทำกันค่ำๆหลังเลิกงานนะครับอย่างที่ผมตั้งคอนเซปต์ไว้บ่อยๆนะครับพี่ๆนะท่านไหนสะดวกหลังเลิกงานมาได้เลยนะครับมาได้เลยความหล่อไม่จำกัดช่วงเวลาอยู่แล้วนะครับผมมาช่วงค่ำก็ได้นะฮะหลังเลิกงานเอาแบบสะดวกนะครับสะดวก นะฮะ ลำนี้สเต็ป ยีราฟแคระตัวเตี้ยนะครับยีราฟแคระตัวเตี้ย กับยาง สองห้าห้าทับห้าสิบทับสิบแปดนะครับ รัดกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์หยอดแดงครับงานเลเซอร์หยอดแดง นี่ฮะ นี่สีเข้มๆแบบนี้เลยตัดกับชุดอุปกรณ์สีน้ำเงิน นี่ครับแน่ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าก็สีน้ำเงินนะครับตัดกันแบบนี้เลย นี่ฮะ แจมๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเซตนี้เป็นล้อเก้าครึ่งทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม ล้อเก้าครึ่งทั้งสี่ล้อเลย นะครับสวัสดีพิเศษครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วย นี่ฮะประมาณนี้ อ่าไม่เตะตาไม่ขัดหูขัดตาลุงจ่าครับเข้าด่านได้สบาย นะครับประมาณนี้แปะอ่าเป็นล้อเก้านิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อสลับยางได้นะ นี่ครับ แบบนี้ประมาณนี้ครับ อ่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะพอดีคุณลูกค้านะครับอันนี้คุณลูกค้าจากลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับสะดวกช่วงหัวค่ำ ได้เลยครับพี่ความหล่ออย่างที่ผมบอกอยู่แล้วยินดีบริการฮะ Jack Automax นะครับ เราออนไลน์อยู่แล้วนะครับกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะฮะแต่ข้างบ้านก็ไม่สงสัยนะครับไม่หลับไม่นอนเพราะว่าเราเตรียมความหล่อให้พี่ๆนะอยู่ นะครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ นะฮะเผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนสะดวกช่วง เอ่อหลังเลิกงานนะครับนี่ นะฮะหลายๆท่านอาจจะมีเวลาว่างไม่เท่ากันนะครับความสะดวกไม่เหมือนกันนะครับอ่าผมยินดีครับยินดีผมอยากให้พี่ๆนะนะได้หล่อทุกลำอยากดันทุกลำนะครับผม อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์นี่เป็นวันแต่งรถแห่งชาติเลยนะอ่าพรุ่งนี้ มี คิวอยู่ประมาณห้าลำนะฮะห้าลำก็หลากหลายกันไป นะครับเป็นทั้งยีราฟ ตัวสูงยีราฟแคระนะครับแล้วก็มีงานท่อด้วยนะครับพรุ่งนี้ห้าลำเจอกัน นะครับขอให้อากาศดีๆไม่มีฝนแล้วกัน ไม่มีฝนไม่มีแดดนะครับผมอ่ะวีโก้ตัวเตี้ยนะครับสายยีราฟแคระพี่ๆนะท่านไหนใช้รถรุ่นนี้อยู่ฝากเป็นแนวทางนะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับอันนี้คือสเต็ป standard นะครับอ่าหน้าหน้าไม่ได้โหลดนะครับข้างหลัง อ่าเท่าเดิมนะครับลองสังเกตดูนี่ฮะอย่างที่ผมย้ำบ่อยๆวีโก้ตัวเตี้ยนะครับ เห็นซุ้มล้อด้านหน้าไหมครับ นี่คืออาการล้าของสปริงโช้คนะครับอ่าอายุอานามของรถพี่รุ่นนี้นะครับคุณพี่รุ่นนี้ก็ โช้คเนี่ยความล้าของสปริงเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนการใช้งานใช้ไปบ่อยๆใช้ไปนานนะครับเนี่ยระยะห่างมันลงมาประมาณนี้ นะครับผม นะฮะ เผื่อพี่ๆนะท่านไหนนะครับที่เคยติดตามผมอยู่เคยดูอยู่นะครับอ่าผมก็เคยเปลี่ยนสปริงโช้คให้นะครับแก้ปัญหาให้กัน นะครับอ่าสำหรับลำนี้นะครับคุณพี่บอกเอาเป็น standard นะ เอาเป็น standard นะครับเอาแบบ หล่อด้วยนะ เน้นเดิมด้วยนะครับผม นะฮะ นี่ครับแต่มีมาโชว์ความหล่อกับชุดล้อแม็ก ครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยอ่ะชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ตอนนี้โปรโมชั่นนะโควิดนะยังมีอยู่เรื่อยๆนะยังสู้กันอยู่ตลอดนะครับ นะครับก็ชุดนี้ราคาปกติเนี่ย ราคาปกติตอนยังไม่มี โลกละหลายบาทเนี่ยนะฮะก็ อยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับตอนนี้จัดโปร จัดโปรเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับอ่า ขอบคุณพี่พานุวัฒน์ครับมาบอกจัดทรงได้สวยมากครับชอบเลยผมไม่ได้จัดเลยนะลำนี้ ลำนี้เท่าเดิมเลยนะพี่อ่าอันนี้ทรงเข้ามาสวยอยู่แล้วนะครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตบอกว่ารับบัตรไหมรับครับรับบัตรรับทุกธนาคารเลยฮะมารูดได้ที่หน้าร้านเลยนะครับมีเครื่องรูดไว้คอยบริการ นะครับ ขอบคุณพี่หมูหมูครับบอกหล่อครับ เอฟ ซี วัดดอนโอเค นะฮะ สวัสดีพี่ห้าสิบเจ็ดท่านนะครับฝากแชร์ด้วย ฝากแชร์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปได้เจอกันแน่ รับบัตรครับรับบัตรนะ พี่พี่อาร์ตถามย้ำมารับบัตรหรือเปล่ารับครับผมนะฮะอ่ะเพื่ออยากปรึกษาเรื่องความหล่อนะครับของรถที่พี่พีนารักนะครับก็ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับ Jack Automax นะชื่อนี้ที่คุณมั่นใจนะครับ search เจอเลยทั้ง Google ทั้ง YouTube ทั้ง เฟซบุ๊กนะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆนะมากที่ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะมีผลงานหล่อๆมาให้ชมเสมอสวัสดีพี่ช่างใหญ่ครับผมแหมคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ อ่าโปรสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับนะอ่าไม่มีครับมันเป็นพี่ต้องคุยกับทางธนาคารเจ้าของบัตรครับพี่อาร์ตนะฮะทั้งเรื่องบัตรเครดิตนะครับนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันครับผมสวัสดีครับ ปิดไม่ได้ เบิ้ลปิดไม่ได้ อ่าขอบคุณพี่ชาติชายครับชาติชัย
อ้าวเป็นไรได้
โทรศัพท์เป็นอะไร แต่นั่นแล้วนะ อ่าขอบคุณพี่แน็กนาครับบอกบริการดีมากครับแม่ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวนะผมปิดไลฟ์สดไม่ได้ตอนนี้ ผมหาวิธีปิดอยู่ โทรศัพท์น่าจะเจ๊งอีกแล้ว